Babylon No.4 ค่ะ เป็นกล้องแบบ4รูนะ ที่เราเพิ่งไปถอยมาจากเมกะพลาซ่าสะพานเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันตรงนี้เลยนะ ถ้าตังจะไม่ผิดอะนะ ก็คือ แล้วมันเกี่ยวยังไงอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TangTang เย้ วันนี้เรามาทะเลกันอีกแล้วนะคะ เราอยู่ที่ทะเลพัทยา พร้อมกับนี่เลยนะคะ น้องตัวใหม่ Babylon No.4 ค่ะ เป็นกล้องแบบ4รูนะ ที่เราเพิ่งไปถอยมาจากเมกะพลาซ่าสะพานเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันตรงนี้เลยนะ ตรงฝากล่องเนี่ยก็จะมีลูกศรชี้ไว้ เพื่อบอกว่าห้องน้ำอยู่ทางนู้น <laughs> ไม่ใช่ อาจจะให้เปิดตรงนี้แหละอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเราก็สามารถดึงแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะคะ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยคือโชคดีมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันได้มาทั้งกล่องแล้วก็ทั้งเขาเรียกอะไรอะทั้งกระเป๋ากล้องเลยนะคะ นี่มีสายกล้องด้วยแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือจะมี4รูแบบนี้เลย ซึ่งอย่างที่เทปที่แล้วนะ ที่เขาได้อธิบายให้เราไปแล้วใช่ไหมคะ คือกล้องเนี่ยมันจะเป็นโหมด auto แล้วก็มี4โหมดนะ มีแบบว่าถ่ายครั้งเดียว4รูเลย ถ่ายครั้งละรู ถ่ายเป็นแบบบูมเมอแรงห่างกันแบบแชะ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 ทีละรู หรือว่าแบบ ถ่าย2อันบน2อันล่างแบบนี้นะคะ ตังจำได้ว่าที่ร้านอ่ะเขาบอกว่าเขาแถมถ่านมาให้ ซึ่งถ้าเขาไม่แถมเนี่ย ตังไม่ได้เอามา <laughs> โอ้ยมี อันนี้ก็เป็นถ่าน AA นะคะ2ก้อนด้วยกัน แต่ว่าถ้าถ่านไฟเก่าจะต้องพี่เบิร์ดธงชัย ถ่านไฟเก่ายังรอ อุ๊ยรู้อายุเลยอ่ะ อันนี้เราก็เปิดออกมาแบบนี้นะคะ คือกล้องฟิล์มที่ตังเคยใช้อะที่ทุกคนเห็นเนี่ยโคนิก้านะคะ มันเป็นแบบว่าต้องขึ้นฟิล์มเองอะแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแบบ auto ปกติเนี่ยตังจะใช้โคดักนะคะ แต่ว่าวันนี้ลองมาเป็นฟูจิดู เพราะตังรู้สึกว่าโกดักมันจะแบบออกแนวแบบติดเหลืองๆสีเหลืองๆใช่ไหม ถ้าตังจะไม่ผิดอะนะ ก็คือ แล้วมันเกี่ยวยังไงอะ แล้วมันต้องใส่รูอะไรปะ แค่นี้นะ แล้วก็ปิดเลย คืออยู่ที่ว่ามันจะหมุนให้เราหรือเปล่าไง ได้แหละมั้งปะ อันนี้คืออย่างที่โหมดที่เขาบอกนะ อันนี้ก็คือกระพริบพร้อมกัน4รูปก็คือกดครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะถ่ายพร้อมกันเลย4รูป ถ้าเราไปเปลี่ยนอันนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งอะค่ะ มันก็จะแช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 ะแบบว่าทีละรูป พอเราล้างออกมาใน1เฟรมอะมันก็จะเป็นแบบ4เฟรมย่อย กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็น2อันบนแล้วก็2อันล่าง แล้วก็อันนี้ก็เป็นบูมเมอแรงนะคะ เอ้ยนี้น่าลองมากเลยอะเราต้องหาเหยื่อก่อน ก็ได้จะต้องเป็นน้องหมาแถวนี้แหละ เอาหมดแรกก่อนละกัน ไปค่ะ เราจะไปลองนะคะ โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าฟิล์มมัน เฮ้ย มันมีคู่มือ อายิโนโมโตะ โดราเอมอน ชิซุกะ โนบิตะจัง อันนี้ก็คือเป็นคู่มือนะคะ ซึ่งถามว่าอ่านออกไหม ไม่ออก แต่คือถ้ามันเป็นโหมด auto แบบนี้มันก็คือ auto คือปกติตอนอันก่อนเนี่ยตามเป็น range finder ใช่ไหมคะ มันก็ต้องหมุนโฟกัสไง แต่นี้ก็คือน่าจะแบบไม่ต้องโฟกัสเลยอะ แล้วมันระยะเท่าไหร่อะ <laughs> ไม่รู้ ไม่มีใครตอบได้ งั้นอันนี้เดี๋ยวตังลองถ่ายเป็นมุมแมลงแล้วกันเนอะ อาจจะแบบมีการแบบเคลื่อนไหวนะคะ เราก็ต้องกดเปลี่ยนโหมดก่อน ใช่ อันนี้ตังว่าก็คือมีปาร์ตี้หอยแมงภู่กัน <laughs> คือมันไม่น่าแบบว่ามาจากทะเลปะตังว่ามันเป็นคนกินอะ มันเยอะเกินไปหรือเปล่า แล้วคือมันก็ไม่มีเนื้อเลยสักอันหนึ่งอะ ทุกคนคะเวลาเราเดินชายหาดเราเจอปลาด้วยค่ะ มันก็คือ ปลากระป๋อง ถัดมาใกล้ๆกันไม่ใช่แค่ปลากระป๋องนะคะ ที่เราเจอหอยหลอดค่ะ ว้าว อุ๊ยน้ำเย็น นึกว่านะ นี่ เมื่อกี้ตังลองใช้โหมดแบบว่าถ่ายทีละรูปอ่ะ ก็คือมีแบบว่าหาดทรายทะเล หาดทรายอย่างเดียวคลื่นแล้วก็ทะเล อ๋อ จะบอกว่าอันนี้มันเป็นกล้อง auto ใช่ไหมคะ ตังรู้สึกว่าการใช้ auto ถ่ายก็คือสบายมากเลยอะมันไม่ต้องมาแบบว่าขึ้นชัตเตอร์ถ่ายปุ๊บแล้วมันก็หมุนฟีดถ่ายปุ๊บหมุนฟีดแบบแค่นี้เลยอะมันก็ดูแบบสบายดี แต่มันก็จะไม่ได้อารมณ์แบบคลาสสิกคลาสสิกเท่าไหร่ เรามีเหยื่อแล้วค่ะ เราต้องถ่ายมุมแมลง คือไอ้นั่นมันสูงมากเราไม่สามารถเก็บได้อะ เพราะว่ามันสูงมากใช่ไหมมันไม่สามารถเก็บได้ในเฟรมเดียวตังก็เลยคิดว่าจะเอาเป็นแบบ4ช็อตอะก็ถ่ายเองเลยแชะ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  ถ่ายหนูเดินริมหาดไหม นี่ไงอันนี้เขามาใกล้ๆเราแล้ว นี่อันนี้เป็นมุมอาร์ชนะคะ ก็คือรอแบบว่าคลื่นซัดมาแล้วก็ถ่ายเป็นลูกมะพร้าว ซึ่งตังเลือกแบบบูมเมอแรงแบบช้าไป มันก็น่าจะเป็นแบบอึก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 อย่างงี้มั้ง คือแต่ว่าแบบนี้ก็สนุกดีนะ เพราะมันมีหลายโหมดที่แบบเรารู้กันนะคะ มันก็เลยแบบเอ้ย อันนี้ถ่ายแบบบูมเมอแรงดีกว่า อันนี้ถ่ายแบบว่าทีละช็อตดีกว่าแบบเนี้ย ตังรู้แล้วตังจะทำอะไร เดี๋ยวตังจะวาดรูปหัวใจ แล้วก็ให้อะไรนะคลื่นมันซัดหัวใจให้หายไป อย่าเพิ่งมา ไม่ <laughs> ทัน เย้ ทันแล้ว เราจะตั้งชื่อรูปภาพเมื่อกี้นะคะว่าหัวใจที่หายไปนี่ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด 15 รูปแล้วนะ เดี๋ยวตังว่าเราเก็บที่เหลือนะคะ อีกประมาณสัก 20 รูปได้ไปถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดีกว่า นี่เวลาผ่านไปค่ะ ตอนนี้ประมาณ 4:30 แล้วนะ TangTang ก็ยังอยู่ตรงหาดที่เดิมนะคะ เรากลับมาตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายพระอาทิตย์ตก แต่ทว่า คือเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยนะ ตอนประมาณสัก3 โมงนะคะพระอาทิตย์มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ควรที่จะแบบค่อยๆลงไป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 ด้านนู้น ซึ่งด้านนู้นก็คือท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มออกอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มอง ใจมันหายก็คือไม่น่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกอะทุกคน เพราะตั้งว่ามันน่าจะตกมุมนั้นพอดีเป๊ะ แล้วคือมุมนั้นก็คือน่าจะฝนตกอยู่นะคะตอนนี้ และอีกอย่างหนึ่งอะคือไอ้กล้องตัวเนี้ยใช่ไหมมันเป็นกล้องออโต้ไง ถ้าถ่ายตอนมืดๆหรือว่าครึมๆแล้วเนี่ยมันจะสว่างไหมหรือว่ามันจะมืดไปเลยนะคะ ก็เลยเลือกที่ว่างั้นก็ถ่ายตอนนี้ละกัน เดี๋ยวว่ามืดกว่านี้แล้วมันจะไม่สวย เดี๋ยวนี้ตั้งจะเป็นแบบบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บรูปตัวเองบ้าง คือไอ้ตรงดีๆก็มีให้เดินเนาะ เราก็จะมาเดินลำบากลำบากนะคะ ช็อตหมุนก็ต้องมา เพราะว่าใส่กระโปรงมาเพื่อหมุน ไกลไปปะ ระวังหงายหลัง ตอนนี้เราถ่ายไปแล้ว 22 นะคะ อันนี้น่าจะมีสัก 36 รูป 1 2 เดี๋ยวเราไปเก็บแบบว่าบูมเมอแรงคนเล่นบอร์ดอะไรอย่างงี้ดีกว่าค่ะ มันจะได้รู้สึกถึงความเคลื่อนไหว เหมือนมันหมดแล้วเลยอ่ะ ก็ปกติฟิล์มต้อง3 36 เอ้ย32ป่ะ แต่เนี้ยกดไม่ลงแล้วอ่ะ
มันจะผลิต
ถามผู้รู้นะคะ รบกวนคอมเมนต์มาด้านล่างว่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือให้เรากดกอฟิล์มเหรอ แต่คือน้องที่ร้านนะคะ บอกว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการกอฟิล์มก็คือให้กดปุ่มนี้ มันก็จะกออัตโนมัติ แล้วเราก็เปิดฝาหลังเอาออกมาได้เลย แต่เมื่อกี้มันยังไม่แบบงีดงีดกอกลับเลยนะ แสดงว่าเราต้องกดหรือเปล่า สิ่งที่เด็กทุกคนต้องทำก็คือการปิดแล้วเปิดใหม่ <laughs> แต่ถ้ากอมันต้องมีเสียงว่านี่มันไม่มีเลยอ่ะ ฮัลโหล กอเอาไม่ใช่ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกหรือมันกอไปแล้วหรอ งั้นเราก็จบเทปนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเอาไปให้ร้านดูนะคะ ว่าตกลงมันถ่ายติดบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวทุกคนก็น่าจะได้เห็นตอนก่อนหน้าคลิปนี้แล้วแหละ แต่ตังอ่ะไม่เห็นไง เพราะว่าตังไม่รู้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเหลือกล้องฟิล์มอีกตั้งหลายตัวที่วันนั้นเราไปสอยมาจากเมกะพลาซ่าสะพานเหล็กนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าคลิปหน้าตังจะเอากล้องฟิล์มตัวไหนไปถ่ายที่ไหนและจะออกมาเป็นอย่างไร หรือว่าจะไม่ได้รูปเลยนะคะ ติดตามกันเทปหน้ากับ Film Journey ไปแล้ว บ๊ายบาย